สวัสดีครับ รายการอาจารย์มานพพบปัญหาในครั้งนี้นะครับ เราอยู่กันที่สวนกลางร้านจานเดอคาเฟ่
ค่ะ
ก็เลยจะเอาเรื่องของคุณเปเล่นะครับ คุณเปเล่นี่เป็นรุ่นน้องของผมตั้งแต่สมัยเด็ก ๆ แล้ว เมื่อวานเนี่ยเขาโทรมาปรึกษาว่าเพื่อนของเขามีปัญหากับสรรพากรสรรพากรเนี่ยเรียกประเมินภาษีไป สามพัน บาท ผมก็ฟังแล้ว สามพัน บาทนี่เท่าที่เคยคุยกับผู้ประกอบการนี่ถูกประเมินเป็นหลักแสนหลักล้านนะ แต่คุณเปเล่มาบอกว่าเพื่อนเขาเนี่ยถูกประเมินไป สามพัน บาท เดือดร้อนมากต้องการมาปรึกษาผม ผมก็ถามว่าเอาทำไมโดนไป สามพัน แล้วบอกว่าเนี่ยพี่มันมีปัญหาเกิดจากว่าผมเป็นเซลล์ขายรถยี่ห้อหนึ่งให้กับเพื่อนผม คือคุณเปเล่เนี่ยเขามีอาชีพคือเป็นเซลล์ขายรถ
ค่ะอาจารย์
และเพื่อนของเขาเนี่ยอยากได้รถยี่ห้อนี้ก็เลยมาติดต่อคุณเปเล่ พอมาติดต่อคุณเปเล่ คุณเปเล่ก็เลยลดราคาให้กับเพื่อนของเขาพอเพื่อนมาซื้อรถไงก็เลยลดราคาให้ เนี่ยไอ้เรื่องตรงนี้มันมีปัญหา ก็เลยทำให้สรรพากรประเมินภาษีเขาเนี่ย สามพัน บาทให้เขาต้องจ่าย
อือฮึ
ผมก็เลยงงไปใหญ่เลย แล้วการไปซื้อรถมันไปเกี่ยวอะไรกับถูกประเมินภาษีไง ผมก็เลยถามไปถามมาก็เลยได้ความว่าอย่างนี้ครับ เพื่อนของเขาเนี่ยมาซื้อรถแล้วก็ได้ส่วนลดไป แล้วตอนที่ได้ส่วนลดเนี่ยก็โดนหักภาษีนะที่จ่าย เพราะไอ้ส่วนลดที่ได้จากการซื้อรถนั้นมันถือเป็นอะไรนะ
ค่ะอาจารย์ ถือว่าเป็นรายได้ของผู้รับส่วนลดน่ะค่ะอาจารย์ และเป็นค่าส่งเสริมการขายน่ะค่ะ
อ่า เป็นค่าส่งเสริมการขายดังนั้น ผู้ขายรถหรือบริษัทขายรถเนี่ยเขาก็หักหน้าที่จ่ายเอาไว้ สามเปอร์เซ็นต์
ค่ะอาจารย์
ดังนั้นเพื่อนของคุณเปเล่ตอนที่ได้รับส่วนลดตรงนี้เนี่ยก็จะได้รับหนังสือรับรองหักหน้าที่จ่ายคือ ห้าสิบ
ค่ะ
ทวิกลับมาด้วย แต่เพื่อนของเขาก็ไม่ได้สนใจอะไร
ค่ะ
พอมาคำนวณภาษีสิ้นปีเนี่ยก็เอาแค่เพียงเงินเดือนของตัวเองที่เป็นลูกจ้างอยู่เดือนละ สองหมื่น ถึง สามหมื่น บาทต่อเดือนเนี่ยมาคำนวณเสียภาษีรายได้ทั้งปี แล้วก็หักค่าใช้จ่ายหักค่าลดหย่อน แล้วก็เป็นภาษีที่ต้องเสียไปเนี่ยสรุปคำนวณมาแล้วเนี่ยเพื่อนของเขาบอกว่ามีสิทธิ์ขอคืนภาษีได้ แปดพัน บาทด้วย
อือฮึ
ตัวเองก็เลยขอคืนภาษีครับ พอไปขอคืนภาษีแล้วสรรพากรก็เลยตรวจสอบ ผลปรากฏว่าสรรพากรบอกว่าคุณยื่นรายได้ไม่ครบ เขาก็ตกใจใจเลย ว่าเขาเนี่ยยื่นรายได้ไม่ครบอะไรอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์เจี๊ยบ
เอ่อ เดาเอาว่าเขาคงจะถูกบริษัทที่จ่ายเงินเดือนให้กับเขาอะนะคะ เนื่องจากเป็นลูกจ้างอะนะ ไม่ว่าจะเป็นเงินเดือนค่าคอมมิชชันรายได้อื่น ๆ ที่มาจากเงินเดือนอะนะคะ
ครับ
ทุก ๆ เดือนอยู่แล้ว และทุก ๆ ปีเขาก็จะขอคืนภาษีแบบนี้อยู่เรื่อย
อ่ะก็คือปีละประมาณ แปดพัน บาททุกๆปีแต่ไอ้ปีนี้มันมีแจ็คพอตใช่ไหม
ๆ ใช่ค่ะอาจารย์ก็ <chuckles> ก็คงจะไม่ปกติ เพราะว่าเขาไปออกรถคันหนึ่งมาแล้วดันได้ส่วนลดจากการออกรถดังกล่าวอะนะคะ ถือว่าเป็นค่าส่งเสริมการขายของในมุมของผู้จ่าย แต่ในมุมของผู้
ครับ
ผู้รับรถก็คือถือว่าเป็นรายได้ของตัวเอง เพราะตัวเองไม่ต้องจ่ายเงินไงคะ
ครับ
ก็ต้องเอาส่วนลดตัวนั้นน่ะมาถือว่าเป็นรายได้ และต้องมีหน้าที่ต้องเอาไปรวมกับเงินเดือนของตัวเองด้วย
ครับ
แต่ทุก ๆ ปีไม่เคยเอาไปรวมน่ะค่ะอาจารย์ เพราะมันไม่เคยเกิดขึ้น
อืม
ก็อาจจะหลงลืมรายได้ในส่วนนี้ไปได้บ้าง
อืม
นะคะ พอทีนี้สรรพากรเนี่ยจะตรวจสอบการคืนภาษีให้ไงคะอาจารย์
ไปขอคืนไงไปขอคืน
ใช่ค่ะ ก็มองว่า เฮ้ย คุณยังยื่นรายได้ยังไม่ครบนะก็
ซึ่งสรรพากรนี่ แม่นมากเลยถูกไหมเพราะคุณโดนหักหน้าที่จ่ายดังนั้นต้องตีกลับไปว่าคุณก็มีรายได้เมื่อคุณมีรายได้ทำไมรายได้ก้อนนี้ที่เป็นส่วนลดคุณไม่เอามาโชว์ในการคำนวณเสียภาษีสิ้นปี
ค่ะอาจารย์
เออสรรพากรก็เลยรู้
รู้ค่ะ พอรู้แล้วสรรพากรก็ต้องเอาไปคำนวณใหม่ค่ะอาจารย์เอาเงินเดือนแล้วก็เอารายได้จากส่วนลดเนี่ยนะคะไปรวมกันแล้วคำนวณภาษีใหม่ค่ะ
ครับ ครับ
จากเดิมที่ควรจะได้คืน แปดพัน บาทนะคะก็ได้คืนแค่เพียง
ครับ
ห้าพันบาทนะคะ
ห้าพัน ใช่
หักไป สามพัน นะคะ
อืม
ซึ่งเคสนี้ก็
น่ากลัวไหมน่ากลัวไหมเคน
สรรพากร ไม่ได้น่ากลัวอะไรค่ะอาจารย์
ไม่น่ากลัวนะ
สรรพากรก็ทำถูกต้องแล้วนะคะ ไม่ได้ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าตกใจอะไรค่ะ
ครับแต่ประเด็นของคุณเปเล่มีอีกนิดนึงฮะคุณเปเล่บอกว่าพี่ผมเป็นเซลล์เนี่ยผมไม่รู้เรื่องพวกนี้เลยผมบอกคุณน่ะผิดปกติแล้วที่คุณไม่รู้เรื่องพวกนี้เพราะคุณเป็นเซลล์คุณต้องรู้ว่าการส่งเสริมการขายส่วนลดเนี่ยมันเป็นรายได้ของผู้ที่ได้รับอะไรอย่างเงี้ยนะคุณเปเล่เขาบอกเขาไม่รู้ดังนั้นผมก็เลยบอกให้เขารู้ซะในฐานะที่คุณเป็นเซลล์คุณต้องรู้ดังนั้นจากเรื่องตรงนี้อาจารย์เจี๊ยบคิดว่าการที่เขาโดนสรรพากรมาขอ
ค่ะ ค่ะ
สามพัน บาทนี่เกิดจากประเด็นแรกเลยใช่ไหมก็คือมาขอคืนภาษีสรรพากรก็ต้องรอตรวจก่อนว่าที่คุณจะขอเนี่ยคุณคำนวณภาษีถูกต้องหรือเปล่า
ใช่ค่ะอาจารย์
งั้นผมถามอีกข้อหนึ่งคุณเปเล่เขามีอย่างนี้ครับเขาบอกว่าผมก็เป็นเซลล์ขายรถให้กับคนเยอะแยะเลยนะแล้วผมก็ให้ส่วนลดเขาไปด้วยแต่ทำไมลูกค้ารายอื่นๆที่ผ่านมาเนี่ยเขาไม่เคยมามีปัญหาบอกผมเลยเกี่ยวกับส่วนลดที่ผมให้กับเขาอาจารย์เจี๊ยบจะตอบว่าไง
ส่วนใหญ่แล้วคนที่จะไปซื้อรถอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ รถแบบเนี้ยมักจะเกิดขึ้นกับรถ รถยนต์อะนะคะอาจารย์ เพราะส่วนลดอะมันเยอะ
ครับ
ค่ะ บางคนค่ะอาจารย์ที่ไปออกรถเนี่ยจะมีรายได้อยู่สองแบบ
อืม
แบบที่หนึ่งคือกลุ่มคนที่มีรายได้น้อยแล้วไปออกรถ อย่างเช่นรายได้หมื่นกว่าบาทนะคะอาจารย์ใช่ค่ะ
ต่อเดือน
ต่อเดือน
อ่าแล้วไปออกรถมันจะไม่มีผลอะไรเพราะอะไร
พอ พอไปออกรถแล้วได้ส่วนลดมาแม้จะเอาส่วนลดมาถือว่าเป็นรายได้
อืม
พอมารวมกับเงินหมื่นกว่าบาทต่อเดือนอะนะคะ คำนวณออกมาเป็นปี
อืม
ก็ไม่ถึงเกณฑ์ที่จะต้องเสียภาษีค่ะอาจารย์เพราะว่ารายได้เดิมของเขามันต่ำอยู่แล้ว
อ่า
พอไปบวกกับส่วนลดที่เพิ่มขึ้นอีก ก็ ก็ไม่ถึงเกณฑ์ที่จะต้องจ่ายภาษีอะไร
ก็ไม่ต้องเดือดร้อนแล้วสรรพากรก็บอกว่าคุณไม่ได้ต้องเสียภาษีอะไร
ใช่ค่ะอาจารย์
อ่าแต่สำหรับเพื่อนของคุณเปเล่
เขาอะมีรายได้เงินเดือนน่ะเยอะอยู่แล้วนะคะ พอเอารายได้ส่วนที่เป็นส่วนลดบวกเข้าไปอีก รายได้เขาก็เพิ่มขึ้น
อืม
นะคะ แต่ว่าเขาอะมีภาษีถูกหักที่หักไว้ที่สรรพากรเยอะ
อืม
เคสเนี้ยแค่เพียงว่าคุณได้เงินคืนภาษีไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยตามที่คุณหวังเท่านั้นเอง
อ่า
นะคะ ก็ได้เงินคืนภาษีที่น้อยลง แต่ถ้าเกิดบางคนถูกหักภาษีที่จ่ายไว้น้อยอยู่แล้ว ก็คุณก็ต้องจ่ายเงินเพิ่มจากส่วนลดตัวนี้ค่ะ เพราะเอามาเป็นรายได้
โอเคจากเรื่องราวตรงนี้อาจารย์เจี๊ยบคิดว่ายังไงครับ
เป็นสติเตือนใจเลยนะ เป็นข้อคิดเตือนใจทุกคนเลยว่าเวลาคุณไปออกรถ แล้วคุณได้ส่วนลดไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นต่างๆ ยิ่งช่วงนี้โควิดออกมาเยอะมากๆเลยในเรื่องของส่วนลด
อืม
อย่าลืมเอาไปรวมว่าเป็นรายได้ของตัวเองด้วยค่ะ